เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือการประกอบที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็จะเหลือแผงไซโคเฟรมสีแดงนี่คือไม่ได้ใช้เลยนะเพื่อนแล้วก็จะเหลือเจ้าตัว decal ที่เป็นตานะผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย decal ที่เป็นลูกกระตานะเพื่อนผมไม่ได้ใช้เลยนะเพราะว่าเก็บไว้นะเผื่อได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับเนี่ย ให้หน้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับอ่า แล้วก็นี่ฮะแผงไซโคเฟรมสีแดงนี่คือเหลือเต็มเลยนะเพื่อนเต็มทุกชิ้นเลยนะครับก็เก็บไว้ใช้ modify ตัวอื่นนะครับเวลามีจัดประกวดที่ไหนก็เอาพวกนี้มา modify ได้นะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วครับก็ได้ทั้งตัวน้องนะเพื่อนๆได้ตัวน้องที่เป็นตัวคนใส่ชุดลำลองนะแล้วก็ได้เป็นตัวเกราะนะครับเปลี่ยนแค่ช่วงเอวเนี่ยขาดแค่ช่วงเอวนะเพื่อนคือถ้ามีช่วงเอวลงมาเนี่ยกับสะโพกนะมันก็ได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะน่าจะแถมมาให้หมดช่วงตัวอีกไม่กี่แผงเองอะเสียดายมากน่าจะแถมมาให้หมดแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับนี่เนี่ยช่วงตัวเนี่ยถ้าได้สะโพกมานี่คือจบเลยนะได้อีกตัวหนึ่งเลยนะ ใส่ชุดเกราะเลยนะอ่าอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนที่คู่มือมันมั่วนั่นคือตรง decal นะครับ decal เนี่ยมันจะเป็นรูปยี่สิบเอ็ดนะครับเอ่อยี่สิบเอ็ดมันจะเป็นรูปนี้นะเพื่อนแต่ ในนี้นะครับยี่สิบเอ็ดมันจะเป็นอีกรูปอีกแบบหนึ่งนะเนี่ยเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนส่วนรูปในรูปเนี่ยในรูปเนี้ยจะเป็นยี่สิบสามนะ รูป decal แบบนี้จะเป็นยี่สิบสามเพื่อนๆส่วนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองจะเป็นแบบนี้นี่ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆมันมั่วนะเพื่อนเนี่ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต้องไม่ใช่รูปนี้นะยี่สิบเอ็ดคือรูปนี้นะ เออรูปนี้ ส่วนยี่สิบสาม คือรูปนี้ นี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จะเป็นเหมือนกันนะ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้คือ ยี่สิบสาม นะ เอาละครับ ในส่วนของปีกนะเพื่อนๆ ผมบอกเลยจุดนี้ยากที่สุด ยากที่สุดสำหรับตัวนี้เลยนะครับ ก็เนื่องจากที่เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวฟันเฟืองนะเพื่อน เนี่ยเวลาเราพับขึ้นพับลงเนี่ยมันก็จะมีกลไกของมันนะ เนี่ยเวลาเราพับพับขึ้นพับลงมันก็จะมีกลไกแบบนี้นะเพื่อน คือมันต้องใส่ให้เป๊ะนะ มันถึงจะเข้ากันได้นะครับ เนี่ย อันที่ถูกต้องดูอันที่ถูกต้องก่อน อันที่ถูกต้องคืออันนี้นะเพื่อน อันนี้ฝั่งนี้คืออันที่ถูกต้อง ปีกเขาจะกางสวยเลยเห็นไหม เนี่ยปีกเขาจะกางพอดีเลยนะครับ ส่วนอันที่ไม่ถูกต้องนะครับ คืออันนี้ไม่ถูกต้องนะ ด้านซ้ายจะไม่ถูกต้อง ที่ไม่ถูกต้องคือนี่ ปีกเขามันกางสุดเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันซ้อนกันอย่างนี้ แสดงว่าประกอบไม่ถูกนะเพื่อน แสดงว่าตัวเนี้ยเราใส่ไม่ถูกฟันเฟืองของเขานะครับ นี่ ถ้าใส่ถูกฟันเฟืองจะต้องเป็นแบบนี้ เวลากางมันก็จะสวยนะครับ นี่ เวลากางมันจะได้แบบนี้นะเพื่อน ไม่งงนะ คือคู่มือค่อนข้างที่จะมึนนิดนึง นี่นะครับ เวลากางมันจะได้เป็นกลไกแล้วก็เป็นเฟืองแบบนี้นะ เนี่ยง่ายๆเลยเนี่ย อย่างเงี้ยผมจับนี้นะ เนี่ยคือจับอันนึงมันไปกันหมดนะเพื่อน มันคือระบบฟันเฟืองนะเพื่อนๆ อ่า นี่ครับผม ถ้าถูกต้องคืออันนี้นะครับ เซฟรูปไว้เลยก็ได้นะเพื่อน เนี่ย ที่ถูกต้องคือแบบนี้ครับ มันกางจนสุด แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยประกบปั๊บ มันจะพอดีกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่ มันจะได้เป็นแบบแถวเรียงกันแบบนี้ถูกต้องนะครับ อันนี้คือถูกต้องนะ เนี่ย มันจะเรียงกันแล้วก็กางออกมาสวยแบบนี้เลย นี่ อันนี้คือถูกต้องนะ ส่วนอันที่ไม่ถูกต้องนี่ดู อันที่ไม่ถูกต้องมันจะซ้อนกันอย่างนี้เห็นไหม มันกางจนสุดละ แต่อันเนี้ยมันซ้อนกัน คือไม่ถูกต้องนะ อันเนี้ยเห็นไหม อันนี้คือไม่ถูกต้อง อันนี้คือถูกต้องเพื่อนๆ ดูไว้นะครับ จำไว้นะครับ
ช่วย ครับ
เอาละครับ หลังจากที่ประกอบเจ้าตัว Hurricane Assault Revenger Prototype Yaeger ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ก็บอกได้เลยนะครับว่าสวยงามมากๆ ลูกเล่นมันเยอะนะครับเพื่อนๆ มันให้ทั้งตัวสาวน้อยมานะเพื่อน แล้วมันก็ให้เจ้าตัวเกราะมาให้ด้วยนะครับ จริงๆอ่ะขาดแค่ช่วงลำตัวเนี่ย ก็สามารถใส่เป็นสองตัวได้เลยนะเพื่อน โห ถือว่ามันให้มาเยอะมากนะในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทเนี่ย ถือว่าให้มาเยอะแล้วก็ดูดิ เนี่ยลูกเล่นมีแผงไซโคเฟรมนะเนี่ยสีส้มเนี่ยโดดเด่นมากเลยเพื่อน แล้วก็ให้ของแถมมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นใบหน้านี่ก็ให้มาเยอะมากเลยนะเพื่อน มีเอฟเฟกต์มีนู่นนั่นนี่ให้มาอีกเยอะเลยนะครับที่เห็นนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งนะเพื่อนแต่ที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจที่สุดคือการประกอบนะการประกอบค่อนข้างดีมากๆเลยนะเพื่อนการประกอบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นงานจีนนะถ้าให้เทียบการประกอบนะใครที่เป็นสาย Gunpla ผมให้ค่าย Supernova เทียบกับเจ้าตัวนี้ได้เลยนะเพื่อนถือว่ามันดีมากๆเลยนะครับแล้วก็งานเนี่ยให้ของแถมมาค่อนข้างเยอะเหมือนค่าย Supernova นะออกแนวคล้ายๆกันนะแต่จริงๆมันไม่ใช่ค่าย Supernova นะเพื่อนเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานจีนอีกลายหนึ่งเลยนะเป็นค่าย NUKE MATRIX นะเจ้าตัวนี้เนี่ยแต่ให้มาค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากงานจีนนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมพูดถึงข้อดีเลยนะครับข้อดีอย่างแรกคือหนึ่งครับมันสวยนะเพื่อนการดีไซน์การออกแบบจุดขยับต่างๆมันเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็มีลูกเล่นกิมมิกนะหมุนได้เกือบทุกส่วนขยับได้เยอะมากคุกเข่าได้นู่นนั่นนี่อีกเยอะเลยนะเพื่อนแล้วก็สองครับ สามารถเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนแขนเปลี่ยนขาให้เป็นชุดเกราะเยเกอร์ได้นะครับเหมือนสาวน้อยพวกนี้ใส่เกราะได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเกราะเล่นได้นะโคตรดีเลยนะเพื่อนดีอย่างที่สามนะเพื่อนผมบอกเลยนะครับว่าลูกเล่นและจุดขยับต่างๆเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเพื่อนเจ้าตัวปีกเนี่ยสามารถหมุนวงล้อได้สามารถพับปีกได้ทุกส่วนทุกปีกเลยนะเพื่อนแล้วเป็นกลไกนะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับดึงข้างบนก็ไปทั้งแผงดึงข้างล่างก็ไปทั้งแผงเพราะมันเพราะมันเป็นระบบกลไกนะเพื่อนซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมนะผมไม่ค่อยประกอบเป็นนี่เป็นงานแรกเลยนะครับงานสาวน้อยเนี่ยรู้สึกประกอบแล้วประทับใจมากครับพลาสติกดีแล้วก็จุดขยับต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่สามนะเพื่อนนั่นก็คือการเอามาเล่นนะการแถมของแถมนี่แหละ มันมีทั้ง เอฟเฟกต์ มีทั้ง ใบหน้านะเพื่อนแถมมานะครับแล้วก็ action base เนี่ยให้เอามาเล่นกับ funnel กับอาวุธเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยคือมันให้มาค่อนข้างที่จะครบแล้วก็จบที่ตัวกล่องตัวนี้เลยนะเพื่อนอาวุธที่ให้มาก็เยอะนะครับเอามาเล่นใส่แขนแล้วก็เอามามีกิมมิคในการเปิดเข้าเปิดออกนะครับแล้วก็มือกับใบหน้าให้ลืมพูดถึงมือนะเพื่อนมือนี้ให้มาเยอะมากสารพัดมือเลยเพื่อนมือนี่คือให้มาเยอะมากเอามาเล่นจัดท่านู่นนั่นนี่ได้แล้วก็ decal ที่เป็นรูปใบหน้าเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับเอามาจัด action ท่าได้เลยนะเพื่อนดีมากๆดีอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนนั่นก็คือ decal นะประกอบมาดีการติด decal เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะรู้สึกว่าตัว decal มันหนาหน่อยแล้วก็การติดการอะไรมันไม่หลุดง่ายเหมือนพวก Gunpla นะเพื่อนว่าใช้ได้เลยนะค่ายเนี้ย NUKE MATRIX เนี่ย Fantasy Girl เนี่ยตัวนี้อย่าลืมนะครับเพื่อนมันออกมามีเสือมีกระต่ายแล้วก็มีนกตัวนี้นะตัวล่าสุดที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้นี่ก็คือตัวนางเงือกนะซึ่งดูงานและงานโคตรดีเลยแล้วก็ตัวพลาสติกดีการประกอบอะไรดีหมดทุกอย่างนะครับเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แหวกใหม่มากราคา หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยผมแนะนำเลยนะเพื่อนคนไหนที่อยากลองงานสาวน้อยค่ายนี้ก่อน NUKE MATRIX ที่เป็นพวกสัตว์เนี่ยหนึ่งประกอบดีสองงานดีสามสีสวยพลาสติกดีเพื่อนลูกเล่นเยอะเอฟเฟกต์เยอะแถมนู่นนี่ให้ค่อนข้างที่จะให้เยอะเลยนะ ยังไงก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มจริงๆครับกับกล่องนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ที่ได้มานะเพื่อนโคตรดีเลยนะอ่ะเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างเพื่อนข้อเสียมันก็มีนะไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อเสียเนี่ยผมอยากจะบอกอย่างแรกเลยนะผมตัวเกรดมันเนี่ย มันไม่บางอ่ะมันหนาๆคือเวลาตัดอย่าไปตัดชิดนะตัดชิดนี่ฝ้าขาวแน่นอนอ่ะเวลาตัดเนี่ยให้ตัดห่างๆครั้งแรกก่อนแล้วค่อยมาตัดชิดอีกทีนึงแล้วก็เอา art knife เก็บงานอีกทีนึงมันจะไม่เกิดสีขาวเกิดฝ้านะเพื่อน เพราะว่าโคนอ่ะไอไอตัวแผงมันที่ติดกับชิ้นงานเนี่ยโหมันหนามากมันใหญ่มาก ใหญ่มากๆเพื่อนแล้วมันมีหลายชิ้นสงสารครีมเหมือนกันนะเพื่อนครีมตัดไปตัดมาผมกลัวครีมมันจะสึกมากเลยนะเพราะพลาสติกมันค่อนข้างที่จะหนามากพลาสติกตัวแผงนะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเพื่อนที่มันงงมากที่มันทำให้เสียเวลามากนั่นก็คือคู่มือนะคู่มือมีมั่วอยู่ สองสาม จุดถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนคู่มือเนี่ยมันบอกให้ใส่แบบนี้เราก็ทำตามรูปนะแต่พอมันถึงเวลาจริงประกอบยัดไม่ได้นะสลับขวาสลับซ้ายสลับชิ้นสลับแผงเพื่อนต้องดูดีๆนะเวลาประกอบเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากเวลาประกอบเนี่ยเพื่อนๆเห็นปีกมันไหมเนี่ยปีกมันมี สี่ห้า อันเนี่ยปีกมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ เวลาประกอบอ่ะค่อยๆประกอบนะ เนี่ยปีกเยอะนะเพื่อนแล้วมันเหมือนกันหมดเลยนะ แต่เวลาประกอบอ่ะมันไม่เหมือนกันเลยนะยิ่งไอตัวที่เป็นแผงเขาเรียกอะไรยิ่งไอเป็นระบบกลไกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ดึงบนดึงล่างดึงบนขยับทั้งหมดเนี่ยดึงบนขยับล่างอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยเป็นฟันเฟืองนะเวลาประกอบเนี่ยอย่ามั่วนะมั่วนี่คือจบเลยนะเพื่อนคือถ้าเกิดใส่ไปแล้วงัดเข้างัดออกเนี่ยโอกาสหักสูงมากแล้วก็ตัวฟันเฟืองก็อาจจะหลวมหรืออาจจะกินกันแบบไม่ถูกอ่ะคือใส่ไม่ถูกแล้วก็ฝืนขยับเงี้ยโอกาสที่พังสูงมากเลยนะเพื่อนไอ้ตรงปีกนี่ต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยไอ้พวกเนี้ยอย่าลืมนะครับไอ้อย่าดูให้ดีๆนะ มันกลับกันไปกลับกันมามันมีสี่ชิ้นนะเพื่อนแล้วก็มันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับเวลาดูเวลาใส่เนี่ยให้ดูคู่มือดีๆครับเวลาใส่ไอ้ตรงวงกลมเนี่ยกะยากมากคือต้องค่อยๆบิดบิดจนมันลงล็อกนะผมก็อธิบายไม่ถูกเพื่อนถ้าเพื่อนๆได้ประกอบอ่ะอยากบอกเลยว่าให้ระวังตรงจุดนี้นะไอ้กลมๆเนี่ยมันจะมีล็อกของมันนะแล้วมันจะพอดีเป๊ะกับของมันเลยแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นปีกตัวนี้ด้วยปีกตัวนี้ด้วย แล้วก็ปีกตัวนี้ด้วยปีกตัวนี้ด้วยคือไม่เหมือนกันสักอันเลยนะเพื่อนสี่อันก็คือสี่แตกต่างนะค่อยๆประกอบนะเพื่อน เนี่ยแล้วคู่มือมันก็มีผิดมีพลาดเงี้ยมันจะทำให้แบบสับสนวุ่นวายได้นะเพื่อนเวลาประกอบเนี่ยงงงงแล้วก็ต้องระวังระวังหักเวลาเรางัดออกมาหรือพยายามแก้ไขเนี่ยมันโอกาสหักหรือพังเนี่ยสูงมากเลยนะเพื่อนต้องระวังจุดนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะข้อเสียนะที่ต้องระวังหนักๆคือแค่นี้แหละอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยจุดขยับอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือการประกบประเกิบอะไรเนี่ยคือดีหมดอ่ะมีนิดนึงก็คือตามสไตล์งานจีนนะก็จะเจ็บนิ้วนิดนึงนะเพื่อนเวลาบีบก็อาจจะออกแรงบีบหน่อยนะครับเพื่อนแต่มันเข้าแล้วก็ประกบสนิททุกอันนะอันที่เข้าอันที่ไม่เข้าแล้วไม่สนิทเนี่ยไอ้พวกนี้คือเพื่อนๆประกอบผิดนะเพื่อนอ่าย้ำไปเลยนะครับเพื่อนมันเข้าสนิททุกอันนะประกบ snap fit กันหมดทุกอันนะครับอันที่ไม่เข้าคือประกอบผิดเพราะคู่มือมันมั่วนะเพื่อนอ่ะต้องระวังจุดนี้มากๆอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเพื่อนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครประกอบแล้วหรือใครสะสมอะไรยังไงหรือใครมีข้อมูลดีๆใหม่ๆก็แนะนำผมด้วยนะเพราะว่าผมตั้งใจจะมาเล่นลายนี้เพราะผมชอบนะสาวน้อยนะผมมีไอ้นี่ด้วยเพื่อนๆชวบอ่ะนี่โคโตบูกิยะนะเพื่อนบอกเลยนะครับว่า งานเนี้ย สองพัน กว่าถึง สามพัน นะครับ สาวน้อยของค่ายโคโตนะครับของแท้นะเพื่อนจีนเนี้ยพันกว่าบาท พันสามร้อยห้าสิบ ที่ผมได้มานะครับลูกเล่นอะไรก็เหมือนกันหมดเพื่อนงานดีเหมือนกันหมดเลยนะแล้วก็ตัวเนี้ยจะประกบไม่เจ็บมือฮะตัวนี้จะเจ็บมือหน่อยต้องออกแรงบีบหน่อยแล้วก็ส่วนเจ้าตัวสาวน้อยเนี่ยเวลาเก็บงานนี่ต้องระวังหน่อยนะเพื่อนการเก็บงานเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่งั้นมันจะไม่เนียนไม่สวยนะเพื่อนเล่นจีนแล้วก็เล่นแท้ด้วยนะครับเราถึงจะได้รู้นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับอ่ะมาดูข้างในดีกว่า อ่ะนี่ครับเพื่อนๆก็เทียบกับงานแท้นะของค่ายโคโตบุกิยะนะครับก็นี่ครับ ความสวยมันก็จะดูไม่ออกนะเพื่อนดูกินกันไม่ลงจริงๆนะครับเพียงแค่สีผิวแตกต่างทรงผมไอ้แล้วก็ detail ตรงผมก็แตกต่างนิดหน่อยของแท้มันก็จะคมๆหน่อยนะเพื่อนอย่างอื่นก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับจุดขยับก็ฝืดแน่นเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมจะรีวิวเร็วๆนี้นะครับนี่ครับสำหรับตัวผู้หญิงเนี่ยน่าสนใจแล้วก็น่าเก็บมากๆเลยนะครับผมทั้งแท้ทั้งจีนยังไงก็ต้องเก็บให้ได้นะเพื่อนเป็นลายที่สนุกครับประกอบสนุกแล้วก็ไม่ทำให้จำเจนะเพื่อนอ่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นอย่างไรก็บอกกันที่ใต้คลิปได้นะครับเอามาโชว์กันได้บอกกันได้แนะนำกันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย